คอมเมนต์ของมุสลิมหลายๆคอมเมนต์ที่ฉันไม่ได้ตอบเนื่องจากว่า เป็นคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ตัวเองเขียนในเรื่องที่ตัวเองโต้ตอบ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่พูดที่ทำไปนั้น มันไม่ใช่การเหยียดหยามหรือด้อยค่าศาสนาอิสลามแต่อย่างใดแต่เป็นการนำความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมมาบอกเล่าให้ทราบ อย่างเช่นกรณีที่รัฐบาลให้งบประมาณสร้างห้องละหมาดทั่วประเทศไทย รัฐบาลให้โควต้านักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามจากห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปเรียนอยู่ทั่วประเทศไทยนั้น เพื่อที่จะให้นักเรียนเหล่านี้ไปซึมซับกับวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่กลับกลายเป็นตรงกันข้าม เด็กนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้กลับนำวัฒนธรรมของอิสลาม ของประชาชาติอิสลามไปเผยแพร่ในชุมชนที่ตนเองเข้าไปอยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การใช้ชีวิต เขาไม่ได้ที่จะเรียนรู้สังคมของท้องที่นั้นๆ แต่เป็นการนำเอาวัฒนธรรมของตนเองนั้นไปยัดใส่ในชุมชนใหม่ที่เขาเข้าไป อันนี้ถ้าเกิดว่าท่านมีใจที่เป็นกลาง ท่านก็ควรจะทำความเข้าใจ แล้วก็คิดนะคะว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นจริงเท็จแค่ไหน หรือแม้กระทั่งที่รัฐบาลสนับสนุนเงินค่าใช้จ่ายในโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนทั้งตาดีกาปอเนาะนั้น สื่อในโลกออนไลน์ก็ออกข่าวมาหลายปีนะคะว่ามีการคดโกงฉ้อโกงเงินตรงนั้น เจ็ดแปดร้อยล้าน บางโรงเรียนก็คืนเงินให้กับส่วนกลาง บางโรงเรียนก็ไม่คืน รัฐบาลก็ไม่ต่อใบอนุญาตให้ แต่ถามว่าคนที่ได้ประโยชน์คือใคร คือเจ้าของโรงเรียน เช่นเดียวกันกับระบบอิสลาม ถามว่าคนที่ได้ประโยชน์คือใคร ก็ประชาชนชั้นอีลิทของมุสลิม ไม่ใช่มุสลิมรากหญ้า หรือมุสลิมทั่วๆไป แต่คนเหล่านั้นกลับแอ่นอกเข้ามารับแทนพวกที่ตั้งระบบอิสลามขึ้นมาในประเทศไทย สิ่งที่ดิฉันพูดนะมันก็คือความจริง เพียงแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาในประเทศไทย เพราะว่าคุณอะไร คุณไม่รู้ไงฮะ สิ่งที่คุณไม่รู้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีจริง สิ่งที่คุณไม่ทราบไม่ได้หมายความว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเท็จ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทำความเข้าใจศึกษาให้มากกว่านี้ ก่อนที่จะเข้ามากล่าวหาดิฉันบิดเบือนโกหก ด้อยค่า ไม่ใช่ มันคือความจริง แม้กระทั่งเรื่องราวของคนที่ออกจากศาสนาอิสลามนั้น ดิฉันก็ไม่ได้แต่งเอง คงไม่มีเวลาว่างขนาดที่มานั่งแต่งเรื่องราวของแต่ละคนขนาดนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งดิฉันก็ไม่ใช่มีพื้นฐานด้านศาสนาอิสลาม ที่จะสามารถไปแต่งเรื่องราวเหล่านั้นได้เป็นตุเป็นตะ เพราะฉะนั้นถ้าคนมีสติปัญญา ถ้าคนมีสมองก็คงจะเข้าใจ คงจะคิดได้ว่าสิ่งที่ดิฉันพูดสิ่งที่ดิฉันทำนั้นน่ะ ต้องการจะรักษาพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นพื้นที่ของประเทศไทย ไม่ให้ลัทธิระบบอิสลามเนี่ยมันเข้ามาครอบงำแล้วก็ครอบครอง เมื่อถึงเวลานั้นพวกคุณก็ไม่สามารถช่วยเหลือพวกเราได้หรอก เพราะว่าคุณก็เป็นเพียงเหยื่อ อีกระดับหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ